สวัสดีค่ะ วันนี้ Kanda มี trick ดีๆเกี่ยวกับ iPhone มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ เป็น trick เกี่ยวกับคำสั่งลัดใน iPhone เป็นวิธีการนำปุ่ม Restart ออกมาไว้ที่หน้าจอเพื่อที่จะง่ายในการ Restart นะคะ หลายท่านอาจจะทราบดีใช่ไหมคะ วิธีการปิดของ iPhone ของเรามันจะต้องกดปุ่มด้านข้างนะคะ ก็คือปุ่มเปิดปิดของเราด้านข้างใช่ไหมล่ะคะ แต่จะไม่มีคำว่า Restart ใช่ไหมคะ เราจะปิดแล้วก็กดเปิดเท่านั้นนะคะ วันนี้ Kanda มี วิธีเกี่ยวกับการนำปุ่ม Restart ออกมาไว้ที่หน้าจอ เราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ อย่างของ Kanda นะคะที่เคยทำไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ Restart มาไว้ที่หน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกคำว่าการเริ่มต้นเครื่องใหม่ เนี่ยค่ะ ก็จะทำการ Restart เครื่องให้เรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องมากดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องมากดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปที่คำว่าคำสั่งลัดค่ะ หลังจากนั้นเราไปอ่าเราจะเห็นเครื่องหมายบวกขวามือบนใช่ไหมคะ เราจิ้มเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราเพิ่มอ่าเราจิ้มคำว่าเพิ่มการทำงาน โอเคค่ะ เราก็จะเห็นคำว่าค้นหาแอปและการทำงานข้างบนใช่ไหมคะ เราเลือกเพื่อที่จะพิมพ์ค่ะ แล้วเราก็อ่าพิมพ์ค้นหาคำว่าปิดเครื่องนะคะ อ่าโอเค ก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็เลือกคำว่าปิดเครื่องเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราจะเห็น คำว่าปิดเครื่องอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ เราเลือกตรงคำว่าปิดเครื่องเข้าอ่าจิ้มเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราเลือกคำว่าเริ่มการทำงานใหม่นะคะ โอเค เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ เราได้คำว่าเริ่มการทำงานใหม่แล้ว และทีนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของฟังก์ชันที่จะให้อ่าเป็นรูปร่างหน้าตาอยู่ตรงหน้าเครื่องของเรานะคะ ว่าจะให้เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาเลือกไอคอนกันนะคะ เราก็จะเห็นคำว่าปิดเครื่องข้างบนนะคะ จะอยู่คำว่าอาจจะอยู่ตรงข้างๆคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ จะเห็นลูกศรที่ชี้ลงนะคะ เราติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นเรา เลือกคำว่าเลือกไอคอนค่ะ โอเค แล้วเราก็เลือกสีไปนะคะ แล้วเราก็เลือกอ่า ที่เป็นไอคอนที่เราต้องการที่จะให้เขาโชว์นะคะ ว่าเป็นรูปแบบหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยว Kanda ขอรูปเป็นลูกศรวงกลมตรงนี้ก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะเห็นตรงที่ปุ่มคล้ายๆปุ่มแชร์ข้างล่างสุดใช่ไหมคะ เราติ๊กเข้าไปเลย แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วเราจะเลือกตรงคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมนะคะ เราติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะคลิกคำว่าเพิ่ม นะคะ หรืออ่ะโอเคเดี๋ยวการลัดขั้นตอนแป๊บนึงเราสามารถเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้ค่ะ เราการดาขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะเป็นคำว่า Restart นะคะ โอเค เราก็จะได้คำว่า Restart ขึ้นมา หลังจากนั้นเราคลิกคำว่าเพิ่มด้านขวามือนะคะ โอเคหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้น แล้วเราไปดูตรงหน้าจอนะคะหน้าจอของเราเราก็จะเห็นคำว่า Restart ขึ้นมาใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วเรามาอ่าลองดูนะคะถ้าเรากด Restart แล้วเครื่องมันจะ Restart ให้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เรากดที่คำว่า Restart ที่เราทำเป็นไอคอนออกมานะคะกดไปเลย หลังจากนั้นเราเลือกคำว่าเริ่มต้นเครื่องใหม่ อ่ะเห็นไหมคะก็จะทำการ Restart เครื่องให้เรานะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Kanda ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ iPhone นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ Kanda ด้วยนะคะ Kanda จะนำคลิปดีๆทริคดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ